พี่โชว์ให้หน่อยพี่ โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อย ปลาอะไรพี่ ปลาอะไรครับ พี่เดี๋ยวรอผมแป๊บนึง
ปลาบึกปลาบึก
เดี๋ยวผมไปหา
โอ้ มาได้จังไรวะ ดูหน่อยนะครับ
เลยครับ
อืด จากโลกแล้วดิ
แม่จะล้มเลย
ลงบอลเลอร์เลย ปลาบึก
นี่ครับ
ที่คลองวัดหนองไผ่สน
ไหนครับไหน โอ้ยลุยน้ำลุยโคลนอย่าตกคลองก็พอ โอ้โห ปลาบึกครับ นี่ครับ โอ้โห แฟนเพจสุดระยองเห็นไหมครับคลอง โอ้โหพี่ยกดิ พี่อุ้มยกดิ
ยกไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมพี่ไหวไหม
สิบโลขึ้นนะครับ
นี่ครับ โอ้ อ๋อโถ เห็นไหมครับคลองสะพานวังอ่าปวกแดงครับผมสองแม่ลูกครับ ปลาอะไรครับพี่เนี่ย ปลาบึกใช่ไหม หันหัวดิพี่ โอ้โห พอเลยครับคุ้มเลยโอ้พี่ระวังระวังโอเคพี่วาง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 เดี๋ยวทิ่มเดี๋ยวทิ่ม
วัดนั่งตอนก็ได้ไปยี่สิบสามโล
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามโล
ยี่สิบสาม โอ้
ส่วนครับ ว่านแหครับได้ปลาบึกใหญ่ครับ ประมาณนาสิบแต่ยี่สิบโลครับเห็นแตะหางหมดนะครับ ไงก็ไม้ครับผมนะ คุ้มเลยครับ กลับบ้านเลยดอกเนี่ย นะครับ ส่วนผมมาตกปลากดครับ นะครับไงก็ไม้ครับปลา ครับคลองวัดไพศาลครับหรือว่าคลองสองแม่ลูกครับ นะครับ ผมมาตกปลากดครับ แต่ว่าปลากด หลุดตัวหนึ่ง ซ้ำมาได้แล้วครับ เมื่อกี้ก็มีหน้านักข่าวแฟนเพจระยองครับเพิ่นมาเฮ็ดมาข่าวมาข่าวเรื่องน้ำท่วมให้ระวังน้ำท่วม ระวังเด็กน้อยเล่นน้ำครับ หว่อนเขาได้ปลาบึกไง เขาก็ได้คือกันเนาะปลากดไงอยู่เนาะ พูดอ่ะ นี่ครับตัวนี้ โลหนึ่งถึงบ่ครับไอ้
รู้ว่าเสียงยังไง
เกือบเกือบแล้วเนาะเนี่ยเนาะ ไงก็แขนผมอีกได้ปลากดตัวนี้ พูดอ่ะผมมากล้าจับเลยมันตอด นี่ครับว่ามันน้อยๆนะครับ
ก็ดึงมันดึงมันติดอยู่เลยเนาะปลา
เนี่ย พระเจ้ายกย่อครับยกย่อ ยกย่อนี่ได้ดีดูเด้ได้หลายอยู่เด้ สว่างสิเป็นปลาตะเพียนครับ อันก็อ้ายนักข่าวครับ แฟนเพจระยองแม่นบ่คือพนว่าแฟนแฟนเพจระยองบ่
แฟนเพจซูมระยองครับ
อ่า เมื่อกี้เพิ่นก็มาเฮ็ด ข่าวกับ พ่อเขาเจ้าได้ปลาบึกพอดีกันแล่นไปเบิ่งน้ำกันครับว่าหั่น มดแดง อึบ บ่มีเว้ย ย่ำไทยบ่ค่อยมีดอก ย่ำบ่ไทยแล้วมีดีดีครับ ที่นี่คลองหนองไผ่สนครับคลองสองแม่ลูก นะครับปลาบึกเขาเจ้าได้อยู่หันละเมื่อกี้นี่ กลับบ้านแล้วครับผมว่าเป็นผมเป็นผมผมก็กลับเหมือนกันแล้วครับตัวเดียวคุ้มครับโอ้ขายได้หลายบาทอยู่ดอก ครับเมื่อกี้มีแฟนเพจระยอง เขายังก็เป็นเป็นนักข่าวระยองยังก็
ซูมระยอง
ซูมระยอง
แต่คนทำร้านกุญแจนี่
อ่า เมื่อกี้มีพี่ นักข่าวซูมระยองครับเข้ามาถ่าย เรื่องน้ำท่วมให้ระวังน้ำท่วมแล้วก็มาเจอ มาเจอปลาบึกพอดีปลาบึกแล้วก็ไล่สดแป๊บเดียวคนมาเต็มเลยครับบ้านนี้ นะครับนี่เราซุ่มนี่ครับนี่ก็ถือแหไว้ครับ นี่ก็มีแหมีแหครับย่างพุ่นครับย่างพุ่นเลี้ยวก็มีครับ พูนครับ ตะกี้ผมมีผู้ใดครับนี่ ลงแป๊บเดียวมาเลยครับ นี่ครับ คลองหนองไฟสน นะครับไม้ดีครับไม้ดีน้ำดี ทำเลดีครับ ผมเบิดมือแต่ว่า มือนี้เงียบบ่มีปลาครับมือนี้ ปลาไอ้เพิ่นได้สองตัวหนึง นะครับ ยกสลุงก็มีครับว่านแหก็มี ตกปลานั่งพักผ่อนนะครับอันนั้นก็ใต้สะพานก็นะครับว่านแหครับนะครับ ว่านใดครับตามคลองครับบ่ผิดกฎหมายครับแต่ว่าคันเป็นพวกบึงใหญ่ๆนะครับตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดอ่างครับเพิ่นปิดอยู่ครับ อาสิเว้าฟังบ่ชัดเด้อครับเพราะว่าผมใส่ผ้าผ้าปิดหน้า ไม้นี่ก็ตกปรากฏกับพ่อได้อยู่ครับปรากฏปลากระแยง ครับก็ได้ก็ฝากติดตามนะครับเรื่องปริญญาปลาซื้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ